สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ร้านเราอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะคะ เราก็ทำ YouTube มาได้เกือบสองปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีแฟนเพจเริ่มจะเยอะขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้โดนปิดกั้น บางทีเราทำทุกวันนะคะ แต่บางทีลูกลูกค้าหรือว่าแฟนแฟนเพจแฟนคลับก็จะไม่ได้เจอนะคะ ก็วิธีแก้ก็คือกดไลค์นะคะ เราจะได้คนที่กดไลค์หรือกดกระดิ่งอ่ะเขาก็จะแจ้งเตือนนะคะ กดไลค์เนี่ยกดไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะไม่เห็นอะไรเลยนะคะ เราทำคลิปแทบทุกวันนะคะ บางทีอ่ะลูกค้าหรือแฟนคลับที่ชมกันประจำอ่ะเขาก็จะไม่เห็นนะคะ แต่การกดไลค์อ่ะกดไลค์ใต้คลิปอ่ะกดถูกใจอ่ะค่ะ ก็คือเราก็จะได้อ่าเขาเรียกว่าเชื่อมโยงกันตลอดนะคะ เราก็จะได้เห็นว่าไหนทำคลิปก็จะเห็นทันทีเลย ไอ้การกดไลค์คือการเขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ มีมีการอ่าอ่าใต้เอ่อมีการมีการชมใต้คอมเมนต์อ่าความสวยความงามหรือว่าพูดคุยกันเนี่ย ทำให้เราไม่พลาดคลิปนะคะ เป็นการที่เชื่อมโยงกันอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่การที่เราดูอย่างเดียวถ้าเราไม่กดไลค์หรืออะไรเงี้ย บางทีวันนี้เราทำแล้วมันมันผ่านไปเลย มันไม่เห็นเลยนะคะ ก็จะพลาดชมอ่าผ้าสวยๆงามๆนะคะ ก็วันนี้เราจะมาให้ชมเป็นซิ่นอ่าหมักโคลนต่อเชิงตีนจกนะคะ ก็จะมีความแปลกความสวยเป็นสไตล์เฉพาะร้านเรานะคะ จะเป็นอ่า ผ้า ตัวซิ่นเป็นหมักโคลนนะคะ ตัวเชิงเป็นตีนจกนะคะ ซึ่งเราคัดสรรแล้วนะคะ จะมีไม่เยอะต่อคลิปนะคะ วันนี้มีแค่สี่ผืนนะคะ เพราะฉะนั้นอชอบก็จับจองนะคะ นานๆจะได้เจอสวยๆนะคะ อันนี้เป็นลายดอกบัวหรือลายไทยนะคะ เป็นลายสีเหลืองทองนะคะ ยืนพื้นด้วยสีแดง จกเขาก็จะสีแดงนะคะ เข้ากันได้ดีกับเชิงตีนจกเลยนะคะ สวยงามค่ะ เราอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่ความสวยเนี่ยหลักหมื่นเชียวนะคะ ผืนนี้เป็นงานทอยกดอกนะคะ เป็นงานทอยกดอก เป็นผ้าหมักโคลนนะคะ เป็นฝ้าย สัมผัสได้เลยนะคะ ความสวยความงาม มีผืนเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่มีอีกแล้วนะคะ สำหรับเอ่อสำหรับผืนนี้นะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เก็บเงินปลายทาง สองพันห้าร้อยห้าสิบ บวกมาอีก ห้าสิบ บาท เป็นค่าธรรมเนียมของบริษัทขนส่งนะคะ ผืนที่สองก็เป็นลายดอกบัวหรือลายไทยอีกเช่นเดิมนะคะ ออกสีเขียวนะคะ เขียวอ่อนๆ แล้วก็ยืนพื้นด้วยสีแดง เพราะว่าหัวซิ่นเขาก็สีแดงนะคะ ตัวซิ่นเขาก็จะ พื้นเขาจะเป็นสีแดง แล้วก็ยกดอกสีเขียว เรามองรวมๆก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็เชิงตีนจกก็จะเป็นสีแดงนะคะ เป็นสไตล์เดิมๆของบ้านหาดเสี้ยวศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้นะคะ นานๆจะได้เจอนะคะ ผ้าทอมือไม่ได้มีให้บ่อยๆนะคะ ไม่สามารถทำออเดอร์ได้เป็นสิบสี่ผืนนะคะ เพราะฉะนั้นงานแฮนด์เมดก็คืองานชิ้นเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถูกใจ ก็จับจองเลยนะคะ จะมีอีกก็จะแตกต่างกันตรงเชิงบ้าง ตัวซิ่นบ้าง เป็นครั้งคราวบางทีเชิงก็จะเหมือนกันแต่ตัวซิ่นก็จะไม่คล้ายกันนะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เก็บเงินปลายทาง สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท บวกเพิ่มอีกนิดเดียวนะคะ จ่ายเงินที่พนักงาน ส่งของได้เลยนะคะ ผืนที่สาม ผืนที่สามนะฮะเขาจะมีความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นลายดอกบัวเหมือนกัน ลายไทยเหมือนกัน แต่เขาจะออกเป็นเหลืองทองแบบอมน้ำตาลนิดๆนะคะ เป็นเหลืองเข้มแบบนี้เลยนะคะ ถ้าชอบใจตอนนี้จะเหลืองดรอปนิดนึงนะคะ เป็นเหลืองแบบแบบเข้มๆนะคะ เหลืองแบบเข้มๆ ก็จะเข้ากับเชิงตีนจกได้ดีนะคะ เชิงก็สวยๆทุกผืนเราคัดแล้วนะคะ เป็นเป็นเชิงตีนจกที่เป็นงานทอยกดอกค่ะ เป็นงานทอยกดอกสวยทุกผืนจริงๆนะคะ แฟนคลับแฟนพันธุ์แท้นี่จับจองกันตลอดนะคะ เอาให้ทัน เพราะว่าในคลิปนี้ก็มีแค่อย่างละผืนเท่านั้น จะมีอีกไหมก็ตอบไม่ได้ว่าจะมีอีกหรือเปล่า อาจจะเปลี่ยนกันตรงเชิงบ้างตรงตัวซิ่นบ้างนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างละผืนจริงๆนะคะ ให้ไวกันนะคะ ชมเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ สวยจริงๆสวยทุกผืนนะคะ ราคาหลักพัน ความสวยหลักหมื่นเชียวนะคะ งานเป๊ะๆเลยนะคะ เป็นขนาดเป็นงานทอมือนะคะ ไม่ใช่งานทำมือนะคะ สีออกอ่าน้ำตาลทองเข้มๆ นี่เลยค่ะ สวยสวยความสวยที่แตกต่างก็คืองานแฮนด์เมดของบ้านเรานั่นเองนะคะอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ จับจองกันมาค่ะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาทนี่เราอัดผ้ากาวให้เรียบร้อย มาดูผืนสุดท้ายนะคะ ผืนสุดท้ายก็ยังคงความสวยอีกนะคะ ก็จะเป็นสีเขียว ยืนพื้นด้วยสีแดงนะคะ เขียวประมาณนี้นะคะ สวยๆงามๆกับตัวซิ่นที่เป็นงานทอมือนะคะ เป็นไทยๆเลยนะคะ ความสวยที่แตกต่างแต่ละผืนแต่ละอย่างกันนะคะ ก็เชิงก็จะเป็นประมาณนี้ สวยทุกผืนนะคะ งามทุกผืนนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืน เดี๋ยวเรามีภาพนิ่งให้ชมท้ายคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมจะได้มีใส่กันมีนุ่งกันนะคะ งานแบบนี้ไม่ค่อยมีมาให้ชมได้บ่อยๆ แล้วก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่างานทอมือจะมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ก็ยังเป็นงานทอมือนะคะ ตรงเชิงนี่เป็นงานทอยกดอก ไม่ใช่งานขนเม่นนะคะ แต่งานเขาก็ อ่าสวยละเมียดละไมเป๊ะๆเหมือนกันเราเลือกคัดสรรคนคนทอคนทำนะคะเพราะฉะนั้นงานที่ออกมาจะได้ไม่เสียชื่อร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ เก็บเงินปลายทาง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งไม่แพงเลยนะคะแต่ความสวยเขาหลักหมื่นเชียวนะคะจับจองกันได้นะคะคลิปนี้มีแค่สี่ผืนนะคะถ้าพลาดไปก็ลองโทรศัพท์มาถามดูว่ายังมีอะไรหลงเหลืออยู่บ้างคล้ายๆกันนะคะเพราะงานพวกนี้กว่าเราจะทอมาได้คนทอตัวซิ่นก็คนหนึ่งคนทอตีนจกก็คนหนึ่งคนเย็บก็อีกคนหนึ่งนะคะคนขายก็จากอีกคนหนึ่งคนนี้เนี่ยแหละค่ะก็สี่ผืนผ่านไปแล้วนะคะก็ฝาก ฝากไว้สี่ผืนนะคะน่าจะไปได้เร็วนะคะเราจะนำเสนอกันเรื่อยๆแต่นานๆบางทีเราจะบรรจบมาเจอกันอีกในงานแบบนี้นะคะก็เป็นงานทอ อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยมีหลายๆรูปแบบนะคะเพราะฉะนั้นราคาก็ย่อมแตกต่างถ้าเป็นงานมือข้างหลังเป็นงานขนเม่น แต่ละผืนใช้เวลาเป็นเดือนๆอยู่แล้วค่ะบางบางผืนก็สามเดือนบางผืนก็สองเดือนนะคะแล้วแต่ชิ้นงานค่ะถ้าชอบแบบไหนก็อ่าถูกใจก็โทรมาถามได้นะคะสำหรับคลิปนี้คงจบลงเพียงเท่านี้และพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะฝากกดไลค์